ตอนนี้ที่เห็นจากภาพเนี่ย เนื้อหาค่อนข้างเก่าแล้วก็มีอะลาโกไนท์เดินละ ฟู เดี๋ยวผมกำลังมองหาในส่วนของมันจะมีความเป็นปุยเมฆปุยฝ้าย เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางสายวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเรียกว่าอะลาโกไนท์ นะครับ แต่ทีเนี้ยในส่วนของผลึกแคลไซต์เนี่ยเดี๋ยวก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะยังไม่ได้สรุป เพราะว่าบางทีสมเด็จโตอ่ะจริงๆแล้วนะจะต้องมีผลึกแคลไซต์แล้ว อยู่ในช่วง สังฆราชสุกไก่เถื่อน คือพระเนี่ยถ้าไปล้างมานะ <coughs> แคลไซต์เนี่ยมันไปก่อนเพื่อนเลย
เหรออันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็เป็น เนี่ยจริงๆเนี่ยมันคือผลึกแล้วนะมันเดิมทีเนี่ยเขาเป็น น้ำแป้งน้ำปูนแหละนะฮะแต่ว่าผมมองว่าตรงเนี้ยมีลักษณะคล้ายๆแบบ
อืม
เป็นเส้นใยอะแล้วใสแวววาวละ
อืม
เนี่ย จริงๆแล้วเส้นเดียวๆเนี่ยเรามองว่าเป็นเส้นผมแต่ไม่ใช่หรอกแต่ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นน้ำแป้งน้ำปูนเมื่อนานมาแล้วนะเนี่ยใสแล้วเนี่ยโปร่งใสนะ เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยผมพิจารณาว่าเป็นผลึกแล้วนะ เขาไม่ใช่
อืม
ไอ้พวกน้ำแป้งน้ำปูนแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีความโปร่งใสเอ้ยโปร่งแสง มองลอดได้นะแต่มันไม่ใสกิบ
ทำไมไป77ล่ะ
จริงๆเฟรมเนี้ยโอเคนะโอเคเลย แล้วมัน
มีปูดนูนออกจากผิวนะ
มีครับมันมีเดี๋ยว แวบ
โอ้โหบาโคแล้วนะ
ก็มาสแกนลองสแกน
น่ากลัวว่าองค์เนี้ยจะไปทำการล้างมา
หรือว่าโทรศัพท์
ทำให้ หลักฐานความเก่าอ่ะมันหลุดล่อนออกไป แต่ถามว่า ผมมองเนื้อหาของผิวพระเนี่ย มีความเป็นผลึกแหละ มีความเป็นผลึกมีความเป็นเนี่ย เปลี่ยนแปลงกายภาพ
ก็ขึ้น 78อะ
เหมือนเป็นแก้วแล้ว เนื้อพระเนี่ยเห็นไหมฮะ
ข้างในมันยังเป็น77
คือเดิมทีเนี่ยเขาเป็นน้ำแป้งน้ำปูนแหละเนี่ย
มันขุ่นๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่แต่เนี่ยคือลักษณะเนี้ยเขา
ฉันแก้
ทีนี้
เป็นผลึกแล้วนะ
เป็นใสๆแล้วเหรอ
ใสและใส
ยังไม่มามั้ง
นะฮะ ใสเป็นผลึกแล้วเนี่ย โอ้ย องค์นี้นี่
อันนั้นอะไรเนี่ย
ถึงแม้จะไม่มีประกายของแคลไซต์นะ
ก็ต้อง
แต่
อันนี้ก็
เนื้อหาของพระเนี่ยมีความเก่าละ มีความเปลี่ยนอนุภาคเป็นของแข็งอันนี้น่าจะเป็นมวลสารนะพี่
อืม
นี่น่าจะเป็นเศษทองคำไอ้เนี่ยอาจจะเป็นพวกอิฐซุ้มกอแล้วก็มีพวก เศษเถ้าเศษอะไรมันแปะติดกันอยู่เนี่ยขี้เถ้าผงถ่านก้านธูป เนี่ยพี่เนี่ยจุดที่เมาส์เคลื่อนชี้ให้เห็นเนี่ย จะเห็นว่า
เป็น
เนื้อพระเนี่ยเป็นแก้วแล้วนะ เป็นแก้วเป็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงกายภาพจาก น้ำแป้งน้ำปูนเนี่ย เป็นผลึกแหละเป็นของแข็งแหละ เดิมทีเขาจะเป็นมวลสารเป็นพวก
เนาะน่าจะคุ่นๆใช่ไหม
ปูนเปลือกหอย ใช่จะขุ่นมัว
น่าจะขุ่นๆฟูๆเนาะ
นะฮะเดี๋ยวผมกลับด้านนิดนึงนะโอ้องค์นี้เก่าครับเก่าได้เรื่องเลย นะฮะแต่ว่าประกายของผลึกแคลไซต์เนี่ยหายไป นะจริงๆมันจะต้องแบบเห็นเลยแบบโดด
จะมีประกายใช่ไหม
มีประกายขึ้นมาเลยฮะ
ไม่รู้ว่าเขาไปล้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
น่ากลัวจะไปทำการล้างมาเพราะผิวพระเนี่ย จริงๆเนี่ยใสเป็นแก้วแล้วนะ เนี่ยผิวพระเนี่ยเป็นแก้วเป็น คือมองดูเนี่ยเขา
เป็นแก้วเคลือบไปนะ
ใช่เป็นแก้วแล้ว คือถ้าเราเอาอะไรไปงัดนะครับ
มันโดนตอน
เนี่ยสมมติว่าเราเอาไม้อะไรแข็งๆไปงัดเนี่ยตรงนี้หลุดหมดเลยนะเวิ้งเนี่ย
ออกไหมแต่ท่านแข็งมาก
เพราะว่ามันเหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งแล้วพี่
ท่านแข็งมากไม่ได้โอ้ยขนาดเอาเข็มขูดยังไม่นั่นเลย
แข็งใช่ไหม ไม่นั่นเนี่ยก็คือเหมือนเรากระเทาะก้อนหินอยู่เนี่ยโอ้
ดัง เออ เอาเข็มขูดดังแกะแกะแกะ
เนี่ย โอ้โห ผมว่าผลึกขนาดนี้อายุพระเนี่ยหามวลสารเนี่ยใช่เลย นะครับแล้วก็เนื้อพระเนี่ยก็เป็นเนื้อนี่แหละปูนเปลือกหอยซึ่งตอนนั้นเนี่ย แทบไม่ค่อยได้ใส่พวกน้ำมันตังอิ๋วเข้าไปเพราะว่ายังไม่ค่อยได้นำมาใช้ยังไม่มีใช่แล้วก็
ยังไม่มียังไม่มีเนาะ
ลักษณะเหมือนเป็นเปลือกหอยดิบนะเป็นปูนเปลือกหอยดิบป่นละเอียดนะครับ เนี่ยกายภาพเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นเปลือกหอยแล้วฮะ คือเดิมทีก็เป็นน้ำแป้งน้ำปูนนะเป็นมวลสารอยู่แต่ว่าเนี่ยแข็งละนะอันนั้นถ้าเอาเราไปงัดเขาเนี่ยก็หลุดหมดเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
หรือถ้าลองจงใจทำหล่นหรือเคว้งลงพื้นแข็งๆก็แตกละเอียดเลยนะ ฮะก็เหมือนแก้วเลยแล้วก็มีความเกิดเป็นอะลาโกไนท์เกิดขึ้นนะ ถ้าคนที่ดูพระสมเด็จด้วย1000 X บ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่า
เพราะนั้นทองมัน
นะฮะ
เม็ดทอง
เนี่ยเหมือนเป็นแร่ทองคำนะ <coughs> นะฮะก็โปรยมาเป็นแบบเป็นผงเล็กๆจริงๆนะ ซึ่งทำให้องค์พระเนี่ยมีสวย
ยังมีเส้นดงเส้นได้อะไรอยู่เลยนะ
อันนี้น่าจะเป็นฝุ่นนะพี่ผมพิจารณาถ้าเอาอะไรปัดๆเนี่ยนะ
ฮะ เหรอ เหรอ
หรือไม่ก็มันเกิดขึ้นนานแล้ว แล้วก็ไอตัวอะลาโกไนท์ทับไปแล้ว
เกิดโดนทับไปแล้ว
ขึ้นมาปิดแต่ไม่น่าใช่มวลสารเนี่ยมวลสารจริงๆต้องเป็นแบบนี้
มีอะไรก็ไม่รู้
นะฮะก็อันนี้อาจจะเป็นพวก
วาดป่ะ
เศษ กรวดนะ เศษกรวดแร่รัตนชาติดิน
เนี่ยยังก็ขุนๆพวกนี้นะใช่ไหม
ใช่ นะฮะอันนี้ก็เป็นพวกผงถ่านการธูปนะจมลงไปหมดแล้ว
มันท่านจมไป
นะฮะแล้วเนื้อพระเนี่ยแตกละเอียดและกระจาย
หมดแล้ว
แล้วก็มีความใสแวววาว แต่เสียดายว่า ประกายแคลไซต์เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นชัด นะฮะซึ่งองค์เนี้ยผมวิเคราะห์ได้ว่า เกิดจากการนำไปล้างนะครับ นำไปล้างซึ่งอาจจะล้างหนักซะด้วยนะ นะอาจจะถึงขั้นแบบ
ไม่ ท่านอาจจะดำอยู่ก็ได้
ล้างองค์เนี้ยนะ
ไม่
คือเนื้อแบบเนี้ยเนื้อหาแบบเนี้ยคือเก่าถึงยุคแล้วล่ะ
อันนี้ด้านหน้าด้านหลัง
อันนี้พลิกด้านหลังมาไอ้จุดที่เป็น ขอบด้านล่างละแล้วก็พวกด้านหลังเป็นหลังแบบ นะฮะ สักครู่ นี่ โอ้โห นะฮะก็ work อะสวยเลยล่ะ นะฮะสวยเลย ก็โอเคนะองค์นี้นี่ผมมองว่าถ้าอายุราวๆ150 ปีบวกอะ ทันนะทันสมเด็จอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เนื้อหาเนี่ยไอ ในส่วนของผลึกแคลไซต์เนี่ยจริงๆเนี่ยคือผลึกประกายแวววาวเขาหายไป แต่ว่ามันจะเหลือแต่แบบผลึกที่เป็นของแข็งใหญ่ๆใช่
ติดกับเนื้อนะ
นะฮะก็มวลสารก็เปลี่ยนไปเป็นแก้วแล้ว
อาจจะจับบ่อยนะ
ยอมรับนะองค์นี้ผมยอมรับว่าถึงยุคนะครับแต่ว่า เนี่ยโอ้โห
โอ้โหใส่
เนื้อพระนี่ใสหมดแล้วขาวแบบ
หมดแล้ว
คือเนี่ยนะครับผลึกแคลไซต์เนี่ยคือเขาจะมีความโปร่งแสงแต่ไม่ได้โปร่งใส
แข็งมากเลยนะไม่หลุดเลยนะ
นี่แหละนี่คือ เนี่ยแหละคือแข็งแล้วนะเป็นแก้วนะเป็นแบบถ้าเอาจริงๆมันก็คือเปลือกหอยแหละกลับไปเป็น
แข็งมาก
เปลือกหอยดั้งเดิมนะฮะไอ้ตัว ความมหัศจรรย์ของไอ้ตัวปูนเปลือกหอยเนี่ยมันก็กลับ เกิดออกซิเดชันกับก๊าซความชื้นอากาศด้วยเวลาผ่านไป150 ปี160 ปี200 ปีเนี่ยมันจะเกิดแคลไซต์เกิดขึ้นนั่นแหละ นะฮะเนี่ยจริงๆถ้าดูดีๆมีผลึกอยู่นะครับแล้วก็ก้อนพวกนี้เป็นแคลไซต์ก้อนใหญ่ๆเลย นะฮะจริงๆถ้าในทาง ไปลบเลือนหลักฐานความเก่า เนี่ยทางโบราณวัตถุ
โอ้ แต่แข็งมากเลยนะ
แข็งแข็งไง ใช่เลยครับองค์เนี้ยถึงยุคแน่นะ ถึงแม้เราไม่เห็นประกายแคลไซต์ก็ตามแต่เนี่ยไอ้ที่เราเห็นนี่คือแคลไซต์อันใหญ่แล้วล่ะ คือ
แล้วคุมไปหมดเลยนะ
ลักษณะ ครับ
ปิดอะไรหมด
แคลไซต์เนี่ยมีหลายกายภาพนะคือมีตั้งแต่เป็นผลึกเป็นอะลาโกไนต์ยิบยิบ
เฮ้ยนั่น นู่นอะไรนะมุมนั้นนะมุมนั้นนะ
นะฮะ
เออ
ลายทิศทางเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นพวกผงถ่านการถูก เศษขี้เถ้าใบลานนะ นี่นะ ครับ
เคลือบหมดเลยนะ
เทียบ ปั๊บไปรับพระหน่อืย
เหม อนเคลือบใสอ่ะ
นี่นะอ่ะองค์นี้โอ้โหเก่าได้เรื่อง